ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป
โบกกล้องหน่อยค่ะโบกมือใส่กล้องหน่อยค่ะ <laughs> โอ้โห วันนี้ธีมเหลืองนะคะหน้าก็เหลืองนะคะ
เอ๊ะแกจะขี่มอเตอร์ไซค์
โบกกล้องเลยค่ะ จริงอ่ะ
เออ
ข้างนอกสวยแล้วเนาะ
เออ
ข้างนอกใช้ได้แล้วดา
ค่ะพอดีแล้วค่ะ
พอดีแล้วใช่ไหมหมอข้างนอกข้างในเล็มไม่สวยหน่อย
เดี๋ยวเล็มหา
เอาโอเคบันไดละบันไดไม่ห้อย
เล็มนิดหน่อยเล็ม
ไม่สวยต้องเล็มนี้
นะเจอ test ได้
เบส test ดิ
แม่ test ดิ
เอาเบส
เราจะได้ไปดูว่าขับอย่างไร
เบสไม่อยากให้แม่ขับ
แม่อยากได้ไฟฟ้า
ถ้าแม่แตะมันจะได้
อันแน่คุณอารยานะคะ
คุณน้าถอยรถคุณออกมา
ไม่ค่ะ
เอามารอถือ
ถือกระเป๋าค่ะขึ้นรถเลยค่ะ เอ้ายายดาเอารถมาก่อนค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายหมาม้าแว้นด้วย <laughs> ได้คอนเทนต์หมาม้าแว้นแล้ว
พากันถึงนอนแล้วพากันมีกิจกรรม
เอาเลย
นี่
ถ่ายให้แม่เลย
ป้ายแดงนะคะปิ๊บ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 
ออกเดินทางและสนุกไปกับชีวิต
โอ้ไปสนุกกับชีวิตนะคะ
ขอเป็นแขกบริการ
วอลโว่มาทางนี้ค่ะ เดี๋ยว MG เครื่องแรงค่ะมาค่ะมามาจะแว้นนะคะมาขึ้นก่อนมาต้องขึ้นข้างหน้าก่อนมาขึ้นก่อนแล้วค่อยมาถลายมาข้างหลัง
เอาขาข้ามมันนี้
นะคะนะคะจับรถนะคะ
เป็นบุญแล้ววันนี้รถกูใหญ่มันไม่อยากขี่รถมอเตอร์ไซค์
ถอยมาข้างหลัง
มาต้องเหยียบนี้
เดี๋ยว
แบบนี้
มาก่อนก็คล่องกระโดด
หนึ่งสองสาม
พี่ให้เป็นคนขับพี่เก๋วเลย
พอดีแล้วค่ะมานั่งใกล้ๆไม่ได้จะได้
นุ่งเหม็นนะเขาบอก
พอดีไหมคะมาเอียงไหม
อะไรอย่างที่มามัดก่อนจริง
นะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ไปเลยค่ะข้างหลังก่อนแน่นๆนะคะ ถอยถอยอีกค่ะ <laughs> ยิ้มค่ะ <laughs> จอดรับด้วยค่ะ นี่นะคะ
เราต้องเวลาขับเราต้องหามุมที่ของเราพอดีเหมาะ
ให้พอดีตั้งมุมตั้งอะไร แล้วของเราแล้วทีนี้ก็เป็นแบบ standard ของเราเองที่นั่งเราเปิดไฟเลี้ยวตรงนี้ดันขึ้นเหยียบเบรกแล้วก็มองซ้ายขวา
ไฟเลี้ยวเหมือนรถเบนซ์เลย
เหมือนคนหัดขับรถใหม่เลย
ไปเพราะนั้นตามแยกตามทางที่เรามองซ้ายขวาแล้วค่อยไป
อืม
ตรงไปเลย
ตรงนี้ก็เหมือนกันมองสก่อนทางขวามาเปล่าเนี้ยซ้ายเป็นไงไม่มาก็ไปเปิดไฟเลี้ยวเลย
ถ้ามันเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะ
มันจะสะบัดคืนนะตรงเนี้ยมันเส้นลาย เพราะถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวมันจะดึงอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราข้าม
มันฝืนเรานี่คือเราไม่ได้ใส่ตรงนี้ safety belt
ถึงแล้วค่ะ
เนี่ยนะโอเคเขาเตือนเราหมดนะระบบความปลอดภัยไป
พวกนั้นไปไหนแล้วนะ
ไปอยู่นี่ในมอไซค์
แล้วนะไง
โอเคเราไปนู่นก่อนแล้วค่อยเลี้ยวกลับมา
พูดเขาขี่รถ
ไปก่อนเลยไปปล่อย speed ก็ได้ลองดูดิเอาไปเลยเหยียบ
ไม่ปล่อย speed หรอกรู้อยู่แต่ว่า
ค่อยๆเร่งขึ้น
จะได้รู้
ค่อยๆขี่ไป
ได้รู้ระบบสัมผัส
ฝึกไปนี่แหละเพราะต้องทำความเรียนรู้จากเขานะ
อันนี้เป็นซอยทะลุกันไหม
โอเคไม่ถึง
โอ้โห สาวแว้นค่ะ
เพราะนั้นของอะไรจะมี
อ๋อเช็คได้นะคะ MG4
แล้วบางทีไหมเราวิ่งทางตรงแล้วก็ทางด่วนเนี่ยบางทีเราไม่เปิดไฟเลี้ยวมันยืดเลยไหมมันจุดเลยไหมไม่ไปอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพวกข้างหลังเนี่ยจะชนเรา
อืม
นี่คือสระว่ายน้ำไปรอบไหม
แสดงว่าเราผิดกฎใช่ไหม
ใช่เราทำผิดกฎเราต้องทำตามเข้าเดินไปเลย
ไปอีกรอบขอแบบเหยียบ
ไปรอบไหม
นิดนึง
ไปเลยค่อยๆเร่ง speed ขึ้นไปตอนโค้งเราก็แตะเบรกนิดไม่แตะก็มันจะอืดตรงนะเนี่ยมันดีตรงเนี้ย
อืม
เออ
เลี้ยวเลยนะคะ
เลี้ยวนี้ก็ได้
เลี้ยวนี่ค่ะ
แล้วค่อยกลับมาไฟเลี้ยวตกนะครับนี่ตรงนี้สัมพันธ์กันนะ
นี่ซอยตัน
ปึ๊บปึ๊บไป
ที่จอดกอล์ฟ
ไปที่จอดกอล์ฟไปถอยตรงนั้นนะครับอันนี้ออฟฟิศโครงการเขา
อืม
เราเลยไปไหนแล้วก็ถอยก็ดีใช่ไหมแล้วก็ที่จอดแล้วก็กลับกอล์ฟอย่างเงี้ยโอเคเบนหัวปึ๊บไปนู่นก็ถอยเข้ามาเลยนั่นเลยนั่นเลยทีนี้ถอยครับเห็นไหมตัวเขามันขยายนั่นเราโอเคไปเลย
ถอยอย่าเพิ่งปล่อยพวงมาลัยค่ะ ถอยหักซ้ายไปก่อนค่ะ
ซ้ายก่อนนะ
ถอยเลยค่ะ
โอเคคืนพวงมาลัย
ถอยถอยอีกค่ะ ถอยอีก ถอยอีกนิดนึงหักซ้าย อีกค่ะ อีก
ไปก่อนก็ได้พอได้ละ
เพราะว่าหน้า
วงรอบมันสั้นไม่เป็นไร
มันสั้นมันกะถูกนะเม็ดเลยคนนั้น
เออวงรอบนี้มันสั้นนะไม่เหมือนกับรถญี่ปุ่น
มัน
แล้วมันโค้งกลับได้เลย
มันเหมือนมอเตอร์ไซค์
ใช่ใช่อันนี้ผมเอาค่ายมอเตอร์ไซค์เลย
35 องศาใช่ไหม
ครับผมเปิดไฟเลี้ยวขวาโอเคทีนี้สักพักแล้วก็ชินละเพราะนั้นกล้อง 365 องศาสบายๆนะครับนั่นแหละเวลาเราตกไฟเลี้ยวซ้ายขวามันจะขึ้นให้เราเลย
โค้งนิดเดียวนี้เราก็ต้องตกใช่ไหม
ใช่ตกไปเป็นใสเลยครับเพราะว่า
แล้ว
รถของเขามันจะเป็นแบบนั้นเขาทำแบบความปลอดภัยถี่มากเลย
ด้านหน้าอีกไงนู่นที่ตอกสองข้างหน้า
ที่จอดซองนั้นเลย
มาแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ
โอ้
ทำไมเปิดแคบนะคะประตู
เป่า
<laughs> ไปค่ะ
อ๋อ กุญแจอยู่
กุญแจอยู่กับเราเนี่ยกุญแจอยู่มันก็อยู่เอาที่เรามาปิดตรงนี้กดตรงนี้ก็ไป เอาแล้วไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปนะ ทีนี้กดเอามือกดตรงนี้เปิด เปิดเลยครับก็เปิด นะ
มา
แล้วเปิด รถเบนซ์เราไม่ต้องเลยนะรถเบนซ์เนี่ยถ้ากุญแจอยู่กับเราเราทำอย่างนี้มันจะเปิด เราเวลาเราปิดเราจะดับอย่างนี้กุญแจอยู่นะ
เอามือสอด
ใช่สอด
เป็ด
โอ้โห มีดอกไม้ทักแล้วค่ะ
ทำนี้
รู้
เป็นไงขับดูเป็นไง
เออสบายดีแน่น แน่นก็ เริ่มดีแหละ
นี่แหละสปอร์ตเลยล่ะคุณแม่
เดี๋ยวก็ง่าย
เบาสบาย
นะฮะดังนั้นก็ MG4 Electric ครับ
ค่ะ โอ้โห
ครั้งต่อไปก็จะเป็นของน้องเบส
โอ้ได้เลยค่ะ สาธุค่ะ
นะครับถ้าน้องเบสอยากสนใจอยากได้ ก็จะพาไปที่โชว์รูมเลยครับ
โอ้โห
เออ
ดูเลยทักหนูด้วย ไปเลยค่ะ
นี่สุดา
คุณแม่ไปไหนคะ
เอาดอกให้ยายดา
ยายดา
ม่วงข้างบนไม่เยอะแยะ
ต้นดาดา
ไม่ถอยเอง
เก็บให้น้องเบสด้วย
ไอ้ที่
แม่ให้เบสด้วย
ฮะ
พอแล้วได้แล้ว ได้แล้ว
เฮ้ยฉันไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมันจะได้ออกกำลังกาย
อ๋อ
บางก็เพื่อ
ค่ะ
ไอ้ดาอยากไป
ไม่อยากเปิดให้เปิดแอร์เปิดแอร์ก่อน
มีแอป
มาเปิดแอร์
เปิดแอร์สตาร์ทเครื่องไว้รอ
มาเล่นน้ำด้วยกัน
เคยเห็นในซันโยไหม
ว้า ว
เบสเคยเห็นบริษัทซันโยไหม
ทำไม
ไม่สมัยก่อนเคยเห็นบริษัทซันโยไหมมีเด็กน้อยสองคน
อ๋อ
เราต้องอยู่แค่กลางมันถึงจะถูก
นั่งเหรอ
เย่ อุ้ยดอกไม้หล่น อะไรคะน่ะเด็กสามคนนะคะ
วิดีโออ่ะ
ใช่วิดีโอค่ะ
แล้ววิดีโอก็โยก
เด็กสามคนทำอะไรคะ
น่ารักจัง
นี่ เด็กๆมาว่ายน้ำค่ะวันนี้
ต้นอะไรใบอะไร
กระโดนเหรอ
ไหน
โอ้ยนี่นี่